เรามาแปรรูปกล้วยกันค่ะ ของดีราคาถูกที่หาง่าย อร่อยและมีประโยชน์มากๆ แม่บ้านจะพามาทำขนมกล้วยแผ่นใช้วัตถุดิบเพียงแค่สามอย่างค่ะ นำกล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยหอมก็ได้ค่ะ ได้ทั้งสองอย่างนะคะ แม่บ้านใช้หนึ่งลูกก่อนนะคะ ที่จะหั่นทำตกแต่งหน้าขนมค่ะ ถ้าไม่พอก็สามารถหั่นเพิ่มได้ค่ะ แล้วแม่บ้านจะใช้อีกห้าลูกสำหรับทำตัวขนมค่ะ ปอกเปลือกแบบนี้ค่ะ ส่วนที่เป็นดำๆช้ำๆตัดทิ้งได้ค่ะ ใช้กล้วยที่สุกดีประมาณนี้ค่ะ กล้วยเนื้อฉ่ำๆเขาก็จะหวาน เราไม่ต้องใช้น้ำตาลเลยค่ะ ได้ห้าลูกแล้วใช้บี้ๆแบบนี้ค่ะ หรือใครจะใช้มือขยำ หรือใช้เครื่องปั่นก็ได้ค่ะ เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา หรือปลายช้อนชาค่ะ ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ นี่เราเพิ่มโปรตีนด้วยไข่ไก่นะคะ ในกล้วยก็จะมีวิตามินและเกลือแร่ประโยชน์มากมายอยู่แล้วค่ะ ผสมให้เข้ากันดีค่ะ ตีๆให้เนื้อเขาเข้ากันดีแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วใส่งาขาวคั่ว แม่บ้านใส่สองช้อนโต๊ะนะคะ หรือประมาณตามชอบนะคะ ดูก่อนนะคะ อย่าให้เยอะเกินไป เดี๋ยวเวลาเป็นแผ่นแล้วเขาจะแตกง่ายค่ะ ตั้งกระทะทาน้ำมันพืชหรือว่าเนย เปิดไฟอ่อนสุดๆนะคะ ใส่เนื้อขนมตักลงไป เกลี่ยให้บางทั่วกระทะเลยค่ะ ตกแต่งหน้าด้วยชิ้นกล้วยค่ะ ชิ้นกล้วยเราต้องฝานบางๆหน่อยค่ะ เขาจะได้ติดที่เนื้อขนมได้ดีค่ะ ฝานเป็นรูปทรงไหนก็ได้นะคะ ตามชอบ โรยงาขาวคั่วค่ะ แล้วก็ใช้เวลาทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ไฟอ่อนสุดๆนะคะ ครบเวลากลับด้าน แล้วก็ทิ้งไว้อีก สิบถึงสิบห้า นาทีเช่นกันค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ กลับด้านขึ้นมาใช้ได้เลยค่ะ สวยงามมากๆ ตักขึ้นพักไว้เลยค่ะ แม่บ้านจะทำให้ดูอีกรอบนึงค่ะ ทาน้ำมัน ตักเนื้อขนมลง ใช้ไฟอ่อนสุดๆค่ะ เกลี่ยเกลี่ยให้เป็นบางๆทั่วกระทะค่ะ อย่าให้เป็นรูบางๆบางแห่งนะคะ เวลากลับแล้วเขาจะเละได้ค่ะ เนี่ยเกลี่ยสวยงามเสร็จเรียบร้อยเราก็ตกแต่งด้วยตัวกล้วยค่ะ กล้วยที่เราหั่นไว้นะคะ ได้แบบนี้แล้วโรยงาขาวคั่วลงไปเพิ่มความหอม ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เราก็แซะๆดูว่าใช้ได้หรือยังค่ะ แอบดูนะคะ ใช้ได้แล้ว เรากลับด้านค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้อีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วแอบดูอีกนะคะ กลับด้านค่ะ ได้สวยงามแล้วค่ะ ตักขึ้นพักไว้ค่ะ ตัดขนมเป็นชิ้นๆค่ะ จะได้ทานง่ายราดน้ำผึ้งค่ะ นี่ค่ะ ทานกับชากาแฟค่ะ อร่อยมากๆ โปรตีนแล้วก็วิตามินเกลือแร่ครบนะคะ ในกล้วยแล้วก็ไข่ จะใช้จี่ในกระทะไฟอ่อนๆแบบนี้ หรือว่าจะใช้เตาอบ หรือว่าจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะคะ ใช้เวลาประมาณนี้เท่ากันค่ะ อุณหภูมิก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ